สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูพิกัดที่เราซื้อผักผลไม้แช่แข็งนะคะ มาทำน้ำสมูทตี้ในตอนเช้าก่อนกินข้าวของเรานะคะ อันนี้ก็คือผักแช่แข็งนะคะ เราหาซื้อได้ที่แมคโครนี่เอง ก็จะมีพวกผักโขมที่ใช้นะ ผักโขมบรอกโคลีบรอกโคลีนะ คืออันนี้บรอกโคลีถ้าเกิดว่าอันสดถูกก็จะไปเอาอันถูก แต่ถ้าอันสดแพงก็จะมาซื้ออันนี้ มันมี2อาทิตย์ก่อนที่อันสดน่ะ คือกิโลละ100แต่ว่าอันนี้ก็คือกิโลนึงประมาณ 79 หรือ 89 นี่แหละ มันก็ถูกกว่านะ อันไหนถูกกว่าก็เลือกอันนั้น ถ้าอันสดถูกก็เลือกอันถูก ถ้าอันสดแพงก็มากิน frozen มันก็มีตัวเลือกได้คุณค่าทางอาหารอัน frozen ก็ยังคงมีอยู่นะ มันไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพียงอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าของสดนะ แต่มันก็ยังใช้ได้คุณค่าทางอาหารก็มีนะคะ แครอทก็เหมือนกัน อันนี้แครอทวันนี้จะใช้ frozen เหมือนกัน ก็คือแครอทไปดูแล้วอันที่เป็นอันสดนี้จะแพงกว่าอัน frozen ก็เลยใช้อันที่เป็น frozen ไป อันนี้ก็เป็นผักโขมอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นหั่นนะ อันที่เป็นก้อนๆนั่นก็คือใบทั้งใบอ้อยเวลาเอาไปทำแบบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยบ้าง เออแล้วอันแครอทนี่ก็เอาอันที่เป็น frozen นะวันนี้นะ เพราะว่าอันสดค่อนข้างแพงกว่า เทียบราคาดูแล้ว แล้วก็จะมีผลไม้แช่แข็ง อันที่เป็นตระกูลเบอร์รี่เราไม่เอาอะไรที่หวานๆนะ เอาแต่พวกmix berry สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันที่มีรสชาติหวานเราจะไม่เอานะ เราจะเน้นผลไม้ที่เป็นตระกูลเบอร์รี่ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ อย่างนี้เป็นผลไม้รวม mix berry แล้วก็เป็นกีวีตระกูลลี่ลี่เนี่ย เออ หยิบมาเลยหยิบมาเลย คือถ้าช่อง freeze ใครใหญ่นะ ก็เอาไปเยอะๆเลย เพราะว่าที่อ้อยเอาไปหลาย ๆ อย่างเนี่ย ไม่ใช่เอาไปแบบกินทุกอย่างวันเดียวนะ ก็คือแต่ละวันก็กินผลไม้ต่างชนิดกันไปอ่ะ คือมันจะดีกว่า เออ แล้วพอเลือกผลไม้เสร็จก็มาเอาโยเกิร์ตไปผสมนิดหน่อย ไม่ได้แบบกินทุกวันนะ อ้อยเลือกเป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ นี่อันนี้เมื่อกี้เอาบรอกโคลีออกไปแล้วนะ อันนึงเพราะว่าเดินมาดูแล้ว อันนี้ถูกกว่าโลละ59บาท เออ ถ้าซื้อ10โลขึ้นไปอ่ะ55แต่ว่าเราขี้เกียจเอาไปทำเป็น frozen ไว้ แล้วก็อันนี้แค่จะเอาไปทำผัดเป็นกับข้าวเฉยๆนะคะ เราก็เลยเอาไปสามหัวพอ เวลามันถูกเราก็จะกินของสดนะ แต่ถ้ามันแพงเราก็จะไปกิน frozen แทนนะคะ นี่อันที่เราชอบมากๆก็คือเห็ดเข็มทองกับพวกตระกูลเห็ดเห็ดทั้งหลายนะ ชอบแบบกินต้มยำอะไรอย่างเงี้ย ต้มยำใส่มะเขือเทศเยอะๆ ใส่หอมหัวใหญ่เยอะๆ ชอบ เห็ดมีหลายอย่างเลย วันนี้ลดราคาเราก็ซื้อซื้อซื้อ เนี่ย เห็ดเอาไปทำอะไรกินก็อร่อย มะเขือเทศนี่ก็ชอบนะ ชอบแบบกินมะเขือเทศต้มยำปั่นใส่สมูทตี้ก็อร่อย แต่ว่าเขาบอกกินมะเขือเทศอ่ะต้องให้กินแบบสุกๆ มันถึงจะได้คุณค่าทางอาหารเยอะใช่ไหม อันนี้เราก็มาเลือกแอปเปิลกันต่อแอปเปิลนี่จะใช้เป็นแอปเปิลเขียวนะ จะดีกว่าพวกแอปเปิลอย่างอื่น เพราะว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยมันมีรสเปรี้ยวใช่ไหมน้ำตาลจะไม่ค่อยเยอะเท่าแอปเปิลอย่างอื่นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกิโลหนึ่งอะ85 บาท ช่วงนี้ถือว่าผลไม้ถูกลงนะคะ อันไหนที่ไม่ถูกเราก็กิน frozen แทน แต่ว่าแอปเปิลยังไม่เห็น frozen นะ เห็นแต่ของสด แล้วก็อันนี้ที่กินประจำก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มกับผักลวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อไปตุนไว้เลย ตุนไว้เลยนะคะ อันนี้ไข่ต้มกับผักลวกที่กินประจำเหมือนกัน ช่วงนี้แบบ ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะก็กินไปเลยไข่ต้มไม่ต้องกลัวเลยคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็มาระหว่างวันแบบตอนบ่ายๆอะไรกินชาชงชาบ้าง แล้วก็มีโกโก้ผสมโปรไบโอติกพรีไบโอติกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ชงกินแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยอะแบบชงกินเปล่าๆเลยอะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นเอากาแฟก็ถ้าอยากก็สลับกันอยู่ 3 อย่างเนี่ยโกโก้ชาเขียว100%แล้วก็กาแฟ
ซื้อมาไว้หลาย ๆ อย่างจะได้เปลี่ยนกันกินบ้างนะ มันจะได้ไม่เบื่อนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่แหละอาหารที่เรากินประจำ
สูตรสมูทตี้ปั่นได้มาจากเพจทวิงโก้นะคะ ขอบคุณคุณแม่น้องฉลามมากเลยที่เป็นไอดอลให้นะคะ